อยากให้ดูนะคะว่าวิวร้านกาแฟร้านนี้สวยมาก
อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ร้านนี้ชื่อ
Atmosphere.
จะซูมให้ดูนะคะ เห็นพระพุทธรูปตรงไกลๆนู่นไหมคะ เดี๋ยวฝนภาซูมให้ดูนะคะ
เมนูของทางร้านค่ะ มีเครื่องดื่มและเค้กนะคะ
วันนี้ฝนภาทานโกโก้กับบานอฟฟี่ค่ะ ด้านนอกนะคะ มีที่นั่งแบบนี้ด้วย ถ้าตอนเช้านะมานั่งเล่นชิลๆแบบนี้ได้เลยค่ะ นั่งตากแดดตอนเช้านะคะ จิบกาแฟสองคนกับแฟน อ่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ใครโสดก็ขอให้มีความสุข ใครมีแฟนก็ขอให้มีความสุขนะคะ ท้องฟ้า ที่ตรงแถวเชียงดาวนะคะ วันนี้สวยมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือร้านกาแฟ เห็นวิวแล้วแบบต้องถ่ายให้เพื่อนๆดูเลย
แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปกันนะคะ มาเที่ยวทริปนี้นะคะ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งบรรยากาศ ได้ทานอาหารอร่อย ได้เจอเพื่อนที่น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาในทริปนี้ด้วยกันนะคะ ทำให้ทุกวันของฝนภามีความสุขมาก ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ก็ตาม สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝนภาค่ะ